สวัสดีค่ะ ครูเหมียวนะคะ วันนี้นะคะ ครูเหมียวจะมาทำ Challenge นะคะ ลดน้ำหนักของตัวเอง เนื่องจากว่า ปิดโควิดมาเนี่ย ครูเหมียวก็ อยู่บ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วก็กิน แล้วก็ทำนู่นทำนี่ แล้วซึ่งไม่ได้มีการออกกำลังกายอะไรใดๆเลย เพราะว่าอยู่แต่บ้านแล้วก็กินเช้ากลางวันเย็น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะเป็น Day one ที่คุณครูทำ Challenge ในวันแรกนะคะ ในการออกกำลังกาย แต่คุณครูก็คิดว่าคุณครูก็จะออกกำลังกาย Challenge ก็คือประมาณ สามสิบ วัน เริ่มจากวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ เราก็จะมาดูกันว่า สามสิบ วันนี้คุณครูจะลดหุ่นไปได้ขนาดไหนนะคะ อ่า ขอให้ อ่า เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ติดตาม Facebook Fanpage ภาษาอังกฤษครูเหมียวของคุณครูเนี่ย ก็เรามาดูกัน แล้วก็ลดน้ำหนักไปตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ